ฝากกันด้วยเป็นที่ท่านของการหาเสียงเป็นที่ตั้งของการเมืองนะครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับเพียงไว้ที่น้องอาจารย์ เห็นว่าเป็นที่สั้นแต่เรารับประกันแน่นอนนะครับว่า เราคือพรรคเดียวนะครับที่เป็นฝ่ายการนะครับ พรรคเดียวนะครับที่พร้อมทำงานเพื่อพี่น้องประชาชน ที่เหลือผมไม่รู้นะครับว่าก็พร้อมทำงานเพื่อใครผมไม่รู้นะครับแต่ว่าในใจอันมันนึกว่าเขาน่าจะทำงานเพื่อตระกูลชินวัตรนี่ครับ เนื่องจากเขาเป็นรัฐบาลนะครับศาลเลือกผู้ได้ไปศาลก็ได้ตระกูลชินวัตรกลับมานะครับอาเพื่อกับการทำงานของรัฐบาลที่ไม่ได้คุณภาพที่ไม่ได้ใส่ใจ พวกของประชาชนใส่ใจแต่กลุ่มนายทุนปฏิบัติปฏิบัติอาพี่น้องต้องการ ผลประโยชน์อันสูงสุดตรงเรื่องเบอร์สามปักประชาชนปักประชาชน ฝากกันด้วยนะครับฝากกันด้วย ฝากเบอร์สามปักประชาชนนะครับ อย่างที่สามกันดีนะครับไม่ว่าจะเลือกเบอร์ไหนและไม่ใช่เบอร์สามนั่นหมายความว่าการได้เลือกคุณทักษิณชินวัตรให้กลับมาทำงานอีกครั้งนะครับ
น้ำยาแกงใต้นะ
การสวัสดีครับ
ใช่ครับใช่คุณใหม่ครับ
เรื่องหน้ากับการทำงานของรัฐบาลการทำงานของนายกที่ต้องขอคอยกำกับ ขอบคุณมากครับ
สวัสดีนะคุณ ตีไอ้ เราแก ผู้หลวงทำไปแล้วก็เลย
ไม่มีความเป็นอิสระทางความคิด
เดียวเลย
ไม่มีอิสระไม่มีความคิดเป็นของตัวเองต้องข้อ ต้องข้ออนุญาตคุณโตก็ตลอดนะครับไม่ว่าเรื่องไหนนะครับและเมื่อต้องการนะครับ เราได้เห็น ประเพณีสงกรานต์ของเราที่มันผิดเพี้ยนนะครับ ที่มันผิดเพี้ยนไปจากกับขนบประเพณีไทยนะครับ อย่างที่สามนะครับมีการนายผู้หลักผู้ใหญ่ รดน้ำดำหัว ถึงผมมองแล้วว่ามันเป็นการไม่ให้เกียรติ ประเพณีไม่ให้เกียรติราชาชนไม่ให้เกียรติขนบธรรมเนียมปฏิบัติที่ทำกันมายาวนานนะครับ มาทำกันมายาวนานนะครับเมื่อก่อนนะครับเด็กต้องรดน้ำดำหัวผู้ใหญ่นะครับ แต่ทำไมรัฐบาลนี้ รัฐมนตรีจึงต้องไปรดน้ำดำหัว กับบุคคลที่มีอายุน้อยนะครับ ผมไม่เข้าใจนะครับการเมืองมันวิปริตวิปลาสกันหมดเลยนะครับการปฏิบัติซึ่งไม่ให้เกียรติประชาชนไม่ให้เกียรติขนบธรรมเนียมประเพณีไม่ให้เกียรติใดๆทั้งสิ้นไม่ให้เกียรติผู้สูงอายุไม่ให้เกียรติใดทั้งสิ้นมีที่ไหนครับให้คนแก่เราไปรดน้ำดำหัวคนเด็กว่า มันไม่ใช่ครับ เป็นการทำการเมืองแบบวิปริตวิปลาส ฝากกันด้วยนะครับนี่ที่เดินนี่นะครับพี่ไม่สิริกัญญาตันสกุลนะครับรองหัวหน้าพรรค กับดรนัทนัฐกิจอยู่ตรงนี้ สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีพี่บิ๊กโอเบอร์ห้าครับพี่บิ๊กโอเบอร์ห้า ฝากกล่าวสวัสดีพี่บิ๊กโอนะครับสวัสดีพี่บิ๊กโอเบอร์ห้าครับเบอร์ครับสวัสดีด้วยครับ
เธอเขาขับรถเบอร์อะไรเธอก็ไปส่งเขานะคะ
ครับครับพบกันแล้วพบกันเลย พบกันทุกเลยแล้วกินนิดกับพบกับพวกเราเลย
นครศรีธรรมราช
ฝากกันด้วยนะครับฝากกันด้วยนะครับคนผีกันเราได้ก็ผีผีผีรู้นะครับ
นครศรีธรรมราชเบอร์สาม
ฝากด้วยนะครับ สวัสดีครับสวัสดีครับณตอนนี้ที่เดินอยู่ใส่เสื้อก้าวใส่แว่นนั่นคือตัวแทนนั่นคือผู้สมัครของพรรคประชาชนที่เดินควงคู่มากับปีใหม่สิริกัญญาตันสกุลนะครับ รองหัวหน้าพรรคของเรานะครับเชิญพบกันได้นะครับตอนนี้นะครับตอนนี้เรายืนอยู่กับปีบิ๊กโอนะครับกองเกียรติเกตสมบัตินะครับ ปีจะมือก่อน ฝากกันด้วยครับฝากกันด้วยนะครับเป็นซีซั่นประการเมืองนะครับ เป็นซีซั่นนะครับโยกกันเล่นเดวกันเล่นนะครับ ฝากกันด้วยนะครับฝากกันด้วย ฝากมือสร้างพรรคประชาชนกันด้วยนะครับฝากกันด้วยนะครับ
สวัสดีครับ
เบอร์สามดรนัทณัฐกิจอยู่ดวง ปรีชา เดินมาพร้อมกับพี่ไม้สิริกัญญาตันสกุลและคุณแม่นาวกิจ
ด้วยครับ
ไพฑูรย์น้องเฟิร์ส
พร้อมใช้พร้อมชนแน่นอนครับ
วรินใจบุญประดิษฐ์ ราชนีพ่อแม่พี่น้อง
ปัดได้เลยจะว่ากันเลย
วายเอตา
แต่ว่าปาไส้
โอ้นิดโดเซีย
เราชาวนาบอล
ไอเบอร์เราให้ปักเราเบอร์สามนะครับปักประชาชน เดินด้วยด้วยอยู่ตรงนี้นะครับ มาม่าของเรานะครับถึงไม่ที่ที่กันยานะครับ และน้องนัทนะครับน้องนัทของเราหรือดรนัทนัฐกิจอยู่ตรงนี้ คุณแม่ติ๋มนาวกิจไปตุ้นน้องเฟิร์สวาริใจบุญประดิษฐ์นะครับฝากกันด้วยนะครับฝากกันด้วย พ่อแม่พี่น้องคงคุณเจอกันดีกับคุณแม่ติ๋มกับน้องเฟิร์สนะครับ
เบอร์เราดียุคฝ่าย
ที่เป็น
สิ่งเรื่องนี้เขาไปยก
ลูกหลานเจ้าตามโกนะครับโดยกำเนิด
เป็นฝ่ายขันที่เข้มแข็งแน่นอนครับเดี๋ยวนั้นไปกันไป
ฝากกันด้วยนะครับฝากกันด้วยเบอร์สามปักประชาชนเบอร์สามปักประชาชนดรนัทณัฐกิจอยู่ดวงปรีชาดรนัทณัฐกิจอยู่ดวงปรีชาฝากด้วยนะครับคุณหมอครับ
ได้เรื่องยางพาราเราส่งออกอันดับหนึ่งนะครับประเทศไทยหนึ่งแสนเจ็ดหมื่นห้าพันล้านบาท
ตอนนี้เรากำลังเดินของประตูบานนะครับจะทำตาม
เขาเงียบเพราะว่าเขาโดน
ความสามารถจะทำกันอย่างเต็มที่นะครับ แต่ต้องก็อับไว้หากไม่ได้ไปพบไปเจอกันทุกบงทุกบ้านทุกหัวและตัวใด
นะครับเบอร์สามเลยนะ
เพราะเงินใกล้กองเวลาที่มันมีน้อยเลือกเกินนะครับ แต่พวกเรามั่นใจว่าพวกเรามาที่นี่ไม่ต่ำกว่าสามคนเลยครับไม่ผมผมไม่พี่น้องไม่ต่ำกว่าสามครั้งนะครับก็อย่าเพิ่งเบื่อกันนะครับวันนี้ครับวันนี้ครับ
คุณหมายหาเสียงก่อนหาเสียงก่อน
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับพี่
เห็นเรียกนี่สตันเลยทุกคนหยุดเลย
สวัสดีครับเจอกันแล้วกับปีนะ
เฮ้ยพี่คนนี้หายไปไหนไม่ได้คนนี้เลย
ฝากกันด้วยนะครับฝากกันด้วยฝากกันด้วยนะครับ เบอร์สามพรรคประชาชนที่เดินใส่เสื้อขาวใส่แบนคือดรณัฐณัฐกิจที่เดินกลางๆอยู่ก็คือ รองหัวหน้าพรรคของเราพี่ไม่สิริกัญญานะครับฝากกันด้วยนะครับฝากกันด้วย
นะครับโอกาสนะครับ
ตรงตรงได้เลยครับที่ไหนครับ
นะคะลองเอาคน
ลาสุดที่กับผมแม่พี่น้องชาว ตลาดปากโพให้ดี เพลงที่ต่างได้ยินรู้คือเรื่องตัวของเราเรื่องของคนเรื่องของประชาชน
ฝากเบอร์สามด้วยนะครับตั้งใจ
ของประชาชนนะครับ
นี่ก็เยอะนะฝั่งบ้านเนี่ยทั้งหมดเลยไปกลับเลย
นะครับแล้วเราจะพิสูจน์ให้เห็นว่าเรา
บ้านบ้านทั้งหมดเลยไปไปทางนู้นออกทางนู้น
วันนี้กับวันนี้ลุงย่านะครับวันนี้เราปรองวันน้ำปักมาพบมาเจอกับลุงย่ากันแล้วครับ
นี่ครับ
ฝากกันด้วยครับฝากกันด้วยตรงนี้ก็เป็น หมอกาวของเรานะครับที่เรามากินที่เรามาอาศัยรับประทานอาหารนาทีนี้ไล่กลางไล่มือไล่รอบกันแล้ว
ไปเราไปงาน
สวัสดีครับ
อยู่ยาว
ฝากกันด้วยนะครับฝากกันด้วยนะตรงนี้ไม่ต้องฝากนะ
เดี๋ยวไปครัวนาเวศเลยก็ได้ครับผม
ไปเดี๋ยวไปทานข้าวที่
ครับ
ตรงนี้พอตรงนี้ใช่ไหมคะไหม
เลยเลยไปแล้ว ครับ น่าจะว่าเหมือนตาหน้าโรงพยาบาลน่าจะนะเดี๋ยวไม่รู้มีอะไรกันไหม
วันนี้
นานไหม
ไม่นัดเดี๋ยวเดี๋ยวนัดตรงไปตอนนู้นน่ะ
ใช่มีโปรแกรมไหมเลย
เดินคุณเดินได้ลาดเนาะลาดเดียวนี่ ลาดในลาดในเกาะไหนนี่เกาะนู่นเกาะนั่นไม่เดินเดียวเกาะนี่ก็ไม่เดินเดียว
มันไม่ทัน
มารับฟังปัญหา
เดี๋ยวไปไหน
เดี๋ยวเรา
ลุงจ้ามีน้ำน้ำเย็นไหมลุงจ้า
มีแต่คนชมคุณไหมสวยจง ขี้ขี้โอเค support ผู้หญิงได้ไหม
support ผู้หญิงคนนี้ผู้หญิงคนนู้นหรือเปล่า support ผู้หญิงคนนู้นหน่อยได้ไหมคะ
support เบอร์
support เบอร์สามหน่อยได้ไหมคะ
อีกที
support พรรคประชาชนหน่อยได้ไหมคะ
จัดไปค่ะโอเคค่ะ เดี๋ยวเราขออนุญาตลงไลฟ์กันตรงนี้นะคะ อย่าลืม support
support ผู้ชายคนนี้หน่อยได้ไหมครับ
ขออนุญาตลงไลน์นะครับ
เดี๋ยวเขาว่าเบอร์สาม
ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ